อันนี้คือ unseen โอ้โหดีมาก
ไปพุ่นเอา
พี่ลินพี่ลินพี่ลินระวัง
<laughs> กลัวโดนบอก ทำยังไม่เสร็จมันเคลื่อนอยู่ เคลื่อนตัว
นี่ปู่ถมได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ตอนรุ่นถึงเสร็จ โอ้โหทำเคลื่อนสูงกว่านี้อีก
โอ้
ทำ นี่ทำแค่ถนน
อันนั้นเขื่อนเหรอ
นั่นเขื่อน อันนั้นที่เก็บน้ำ โอ้
ใส่นู่น
ผมที่สูงมาก